ปล่อยเข็มยาวกี่มิลครับ การปล่อยเข็มนะคะ จริงๆอ่ะมันจะขึ้นอยู่กับผิวหนังนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับบริเวณผิวหนังของร่างกายเราว่าตรงไหนมันหนามันบางบ้าง เพราะว่ามันจะมีความหนาบางต่างกันใช่ไหม ลองคิดถึง feel ตอนที่เราจับฝ่ามือฝ่าเท้าก็ได้ ตอนที่เราจับฝ่ามือฝ่าเท้าอ่ะเราจะรู้สึกได้ว่ามันมีความด้านกว่า มันมีความด้านกว่าผิวหนังปกตินะคะ ผิวหนังบางจุดอย่างเช่นแบบข้อพับมันก็จะบางกว่าใช่ไหมแบบอย่างแขนอย่างขา มันก็จะไม่ได้แบบบางมากหรือว่าไม่ได้หนามาก ทีนี้คำถามที่ถามว่าปล่อยเข็มกี่มิลนะคะ ปล่อยเข็มกี่มิลน่ะมันจะขึ้นอยู่กับบริเวณร่างกายของเรา คือถ้าสมมติว่าหนังกำพร้ามันหนาก็ให้เราปล่อยเข็มยาวหน่อย แต่ว่าถ้าหนังกำพร้ามันบางหรือมันแทบจะไม่มีเลยอ่ะก็ปล่อยสั้นลงมาหน่อย ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนมันหนามันบางใช่ไหมเราลองจับฝ่าเท้าหรือว่าฝ่ามือของเราอ่ะเราจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้นุ่มอ่ะมัน <laughs> จะบอกยังไงดีมันไม่ได้นุ่มอ่ะมันไม่ได้ถึงขนาดว่ามันแข็งนะเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้แข็งใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีความแบบไม่ได้นุ่มอ่ะมันจะดูแบบสากๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นอ่ะที่มันเป็นผิวหนังแบบด้านๆหน่อยอ่ะให้เราปล่อยเข็มยาวขึ้นมาหน่อยนะคะตรงไหนที่มันเป็นหนังแบบว่าบางๆหน่อยอ่ะแบบดูนุ่มๆอ่ะอย่างเช่นแบบข้อพับอะไรอย่างเงี้ยที่มันดูบางๆอ่ะอย่างเช่นแบบตรงเนี้ยที่มันดูบางๆก็ให้เราอ่ะปล่อยเข็มสั้นลงมาหน่อยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราปล่อยเข็มยาวเกินไปใช่ไหมคิดดูเนี่ยแค่จับแค่นี้มันก็หมดผิวหนังแล้วถ้ามันแบบปล่อยเข็มยาวลงเกินไปมันอาจจะไปชนกระดูกก็ได้นะเพราะว่าแค่เราจับไปแค่นี้มันก็จะถึงกระดูกอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตรงเนี้ยคือต่อให้เราจับไปแล้วเรารู้สึกว่ามันจะเหมือนว่ามันจะชนกระดูกใช่ไหมแต่ว่าคือหนังมันหนาไงเราจะต้องรู้ก่อนนะว่าตรงไหนมันเป็นแบบว่าผิวหนาผิวบางอะไรเงี้ยเราจะได้ปล่อยเข็มถูกทีนี้สรุปเลยก็คือว่าปล่อยเข็มกี่มิลนะมิมจะอธิบายแบบเป็น standard ที่มิมปล่อยเลยนะปกติแล้วมิมก็จะปล่อยประมาณ2มิลนะคะตอนที่มิมสอนนักเรียนในคอร์สเนี่ยมิมก็จะสอนประมาณนี้เลยว่าให้ปล่อย standard เนี่ยประมาณ2มิลแต่ว่าความลึกความตื้นที่เราจะดันเข็มลงไปในเนื้อเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผิวหนังเราว่าตรงไหนมันหนาตรงไหนมันบางตรงไหนมันไขมันเยอะตรงไหนมันมีแค่ผิวด้านบนอย่างเดียวมันไม่มีไขมันหรืออะไรประมาณนี้คืออย่างแรกเราจะต้องรู้ก่อนเรื่องผิวหนังอะจริงๆมันมีอะไรที่แบบว่าเราจะต้องศึกษาค่อนข้างที่จะละเอียดนะว่าผิวหนังมันมีกี่ระดับเราจะต้องวางหมึกไปในชั้นผิวหนังตรงไหนที่เท่าไหร่อ่ะร่างกายเราตรงไหนมันเป็นผิวหนาผิวบางอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดเหมือนกันนะถ้าใครอยากจะรู้ลึกๆนะมีไม่สามารถที่จะแบบอธิบายตอนนี้ได้จบอ่ะเพราะว่ามันยาวมากมันจะต้องมีรูปภาพประกอบอะไรเงี้ยนะมิมแนะนำว่าให้ไปเจอกับมิมในคอร์สเต็มหลักสูตรนะคะในคอร์สเต็มหลักสูตรอ่ะมิมค่อนข้างที่จะอธิบายไว้ละเอียดเลยนะว่าชั้นผิวหนังที่เท่าไหร่มันคืออะไรมันเป็นยังไงต้องวางไปในชั้นผิวหนังไหนวิธีการดูยังไงอะไรประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครสนใจคอร์สนี้นะก็เข้าไปเจอกับมิมได้ในคอร์สเรียนสักลายออนไลน์นะคอร์สเรียนเต็มหลักสูตรนะใครสนใจคอร์สนี้นะคอร์สเนี้ยสอนจากศูนย์ไม่มีพื้นฐานวาดรูปไม่เป็นไม่เคยสักมาก่อนเลยไม่เคยจับเครื่องมาก่อนเลยก็เข้ามาเจอกับมิมได้ในคอร์สนี้นะในคอร์สเนี้ยมีแต่แบบมือใหม่ สุดๆทั้งนั้นเลยมีแต่คนที่แบบไม่เคยจับเครื่องมาก่อนเลยวาดภาพไม่เป็นเลยเรียนกันแค่ประมาณแบบ2อาทิตย์ก็ไปสักคนจริงได้แล้วนะแล้วก็ประมาณเร็วสุดก็คือ2เดือนก็ได้เปิดร้านแล้วนะคะมาจากศูนย์วาดภาพไม่เป็นเลยนะคุณก็ทำได้เช่นกันนะถ้านักเรียนมิ้มทำได้คุณก็ทำได้เช่นกันแล้วมาเจอกันในคอร์สนะคะ